ครับผมวันนี้ผมกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำเรื่องรีวิวรถใหม่กันเผอิญว่าผมได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์ Chevrolet วิภาวดีนะครับหรือเครือพระนคร นะครับผม วันนี้ผมอยู่ในรถ Chevrolet นะครับ Cruze เครื่องดีเซลนะครับคือเครื่อง 2000 ตัวใหม่นะครับวันนี้ผมจะมาดูกันคร่าวๆว่าในเครื่อง ตัวใหม่นะครับรถ Cruze ตัวใหม่ มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง แล้วก็มีอะไรให้เราเล่นกันมากขึ้นนะครับผม เบื้องต้นนะครับ รถ Chevrolet Cruze ตัวใหม่เนี่ย นะครับผม หน้าตาของพวงมาลัยของตัวใหม่นะครับ สังเกตกันง่ายๆนะครับ บนคอนโซล พวงมาลัยเนี่ยเราจะมีหูฟัง bluetooth นะครับ อยู่ตรงทางด้านนี้ นะที่เพิ่มขึ้นมา ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะไม่มีนะครับ จะเป็นแค่ตัวมิวเสียง นะครับผม ทีนี้เรามาดูทางด้าน หน้าจอกันว่าหน้าจอแสดงผลของวิทยุ เป็นยังไง แล้วก็เราจะมาเซตกับตัวมือถือกันอย่างไร ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ ส่วนของ display บนหน้าจอเครื่องรับวิทยุเรานะครับผม เบื้องต้นนะครับในการเซต bluetooth นะครับเราเข้ามาที่โหมด AUX เรามาเปิดหน้าจอนะครับ เข้าโหมดที่เป็น AUX ก่อนแล้วเราก็มาที่ Config นะครับหน้าจอจะเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็น Phone setting นะครับเป็น option ที่เพิ่มขึ้นมาให้ นะครับ เราเข้าไปใน Phone setting ก็จะมีเรื่องของ Bluetooth Ringtone แล้วก็ Return นะครับคือปรับค่าเป็น ค่าเบื้องต้นนะครับ เรามาเริ่มด้วยกันผมเองก็เพิ่งจับเหมือนกันนะครับเรามาที่ Bluetooth นะครับอันบนสุดเป็น Activation นะครับก็คือเปิด Bluetooth ของมือถือหรือไม่ก็ขณะนี้อยู่ใน Status on อยู่นะครับเราก็จะ เปิดหรือปิดก็ได้นะครับผม นะครับ ฮะ ต่อมาก็คือ Device List นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ตัวไหนบ้างก็หน้าจอตรงนี้มีทั้งหมดก็คือ 5 เครื่องนะครับ Device ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะเรายังไม่ได้เชื่อมต่อ ต่อมาเรามา เมนูถัดมาเมนูที่ 3 ก็คือการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อกับ device แล้วก็ เปลี่ยนโค้ดของตัว bluetooth นะครับเรามาเริ่มด้วยกัน เบื้องต้นนะครับเหมือนเดิมมือถือของผมเป็นโนเกียนะครับ รุ่นธรรมดานะครับที่สามารถเชื่อมต่อ bluetooth ได้ในมือถือของผม ผมเปิดสัญญาณ bluetooth ทิ้งไว้แล้ว นะครับผม โอเค ทีนี้ ที่หน้าจอผมเลือกในการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ มือถือของผมเองก็จะทำการ search หา นะครับผม ส่วนที่เปลี่ยนไปในการเชื่อมต่อ bluetooth ของรถ Chevrolet Cruze คือมีการรอแล้วก็มีการขึ้นโค้ดในการเชื่อมต่อให้นะครับผม ตอนนี้ในมือถือของผมเจอแล้วนะครับ ครับผมในหน้าจอมือถือของผมนะครับ เมื่อ search หา bluetooth จะขึ้น device ที่ขึ้นว่า My Car นะครับผมก็ทำการ add My Car นะครับผม ก็ใส่โค้ดก็คือหน้าจอเครื่องเราก็คือโค้ด1234นะครับ แล้วก็โอเค ครับผมทีนี้เรามาดูบนหน้าจอ display กันก็จะขึ้นว่า Nokia 2730 Classic นะครับ เราก็กด yes โอเคไป นะครับผมตอนนี้มือถือผมกับเครื่องก็ได้ทำการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว Pairing เรียบร้อยนะครับ เครื่องมือถือของผมกำลังทำการ เชื่อมต่อกัน ตอนนี้ขณะนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราได้ทำการเชื่อมต่อโทรศัพท์ bluetooth มือถือของเรากับ รถยนต์ของ Chevrolet Cruze นะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้า setting ใหม่ แล้วก็มาย้อนกลับมาดูตรงหน้า bluetooth นะครับผมเข้ามาเหมือนเดิมก็จะเป็นเรื่อง Activation Device List นะครับคราวนี้เรามาดูที่ Device List กันก่อนครับ ตอนนี้บนหน้าจอก็จะ มีมือถือของผมนะครับ ที่เพิ่ง add เข้าไปเมื่อกี้เข้ามาให้ละนะครับผมเรากดลองคลิกเข้าไปดูเนี่ย แล้วก็จะเจอคำว่า select กับ delete นะครับ ก็จะบอกว่าถ้าเราเลือกเราก็เลือกทำการเชื่อมต่อตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมก็เชื่อมต่อขณะนี้มือถือผมเชื่อมต่อกับรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบโทรออกดู นะครับผมหน้าจอก็จะบอกว่ามือถือของผมเนี่ยโทรด้วยระบบ DTAC นะครับ แล้วก็นี่เป็นเบอร์ที่โชว์ออกในการโทรออก นะครับผมนี่ขณะนี้เรากำลังการโทรออกอยู่ นี่คือเสียงที่เกิดขึ้นในรถนะครับ คือเป็นการส่งสัญญาณผ่าน bluetooth โอเคครับผม ก็ทีนี้เราเลื่อนลงมานิดนึง บน คอนโซลของวิทยุเราเนี่ยก็จะมีตัวปุ่มขึ้นมาเพิ่มพิเศษอีกปุ่มนึงก็คือตัวรับโทรศัพท์ นะครับ กับปิดเสียง นะครับผมตรงนี้เพิ่มขึ้นมา เช่นเดียวกับที่พวงมาลัยที่เราเพิ่มตรงจุดที่ ปิดเสียงเดิมก็เพิ่มสามารถรับโทรศัพท์ขึ้นมาได้นะครับ ครับผมก็เราย้อนกลับมาที่หน้าจอ Phone setting กันใหม่นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการเข้าไปในฟังก์ชันของ bluetooth แล้ว ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันของตัวริงโทน ริงโทนตัวนี้ก็คือเป็นตัว สัญญาณรับสายนะครับ เมื่อมีการโทรเข้ามาเนี่ยจะใช้ริงโทนตัวไหน ก็คือเราอาจจะไม่ได้ใช้ริงโทนของมือถือ แต่ใช้ริงโทนของตัวรถยนต์แทนนะครับผม ทีนี้เรามาทดสอบเสียงกันนี่คือริงโทนที่1นะครับผม นี้ ขอโทษครับผม ต่อมานี่คือเป็นริงโทนที่2นะครับ ครับผม ต่อมานี่เป็นริงโทนที่3นะครับผม นี่ก็เป็นริงโทนที่ใช้กันในรถยนต์นะครับเมื่อมีสายเรียกเข้ามา ของรถยนต์ Chevrolet Cruze ครับผมนี่เป็นหน้าจอแสดงการเชื่อมต่อแล้วนะครับของระหว่างรถกับมือถือนะครับจุดที่น่าสนใจก็คือว่าก็จะบอกว่าเป็นอุปกรณ์ตัวเท่าไหร่นะครับอย่างในนี้ก็คือเป็น Nokia 2730 Classic นะครับ เครือข่าย dtac นะครับแล้วก็มีบอกด้วยว่าสัญญาณมือถือเรามีอยู่กี่ขีด นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาทดสอบดูว่า ถ้ามีการโทรเข้ามือถือของผมเนี่ย แล้ว เครื่องจะ รถยนต์จะทำอย่างไรนะครับผม ขณะนี้ผมใช้อุปกรณ์มือถือของผมอีกเครื่องนึงนะครับโทรเข้าหา ก็นี่คือลักษณะนะครับคือมือถือก็มีเสียงร้องเตือนแล้วก็รถเองก็มีเสียงสัญญาณโผล่มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็บนหน้าจอก็จะบอกว่าหมายเลขใดโทรเข้ามานะครับรับหรือไม่รับนะครับผมขออนุญาตกด ก็ที่มือที่เครื่องเราก็จะมีกดข้างบนนะครับรับ เดี๋ยวผมมาดูบนหน้าจอตรงนี้นะครับกดข้างบนก็คือรับสายนะครับกดข้างล่างก็คือวางสาย นะครับตอนนี้ผมกดวางสายคือเป็นการตัดไป นะครับผมนะฮะถ้ารับสายก็กดด้านบนก็เป็นปุ่มรับสาย นะครับผม ครับนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานของระบบ Hand Free Bluetooth นะครับของรถ Chevrolet Cruze ที่ติดรถมาให้เรา ครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบเมื่อกี้เชื่อมต่อกับมือถือโนเกียนะครับ เมื่อสักครู่ผมได้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์มือถืออุปกรณ์ของผมอีกเครื่องหนึ่งก็คือเป็น Galaxy Tab นะครับผมก็ขณะนี้บนหน้าจอก็จะมีอยู่2ตัวแล้ว นะครับผมก็ทดสอบใช้งานตัว Galaxy Tab นะครับผม ใช้งานเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ทีนี้เนี่ย เรามาทดสอบโดยการ ครับผมเรามาทดสอบด้วยการโทรออกนะครับเรามีฟังก์ชันเราสามารถสั่งโทรออกได้จากตัวรถเลยนะครับผม นะฮะบนหน้าจอของเราเนี่ยสามารถ ปรับ เมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปแล้วกันขณะที่เรามีการ standby อยู่บนหน้าจอนะครับว่ามีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แล้วเนี่ย นะครับผมถ้าเราต้องการจะโทรออกเนี่ยเรามากดที่ปุ่มโทรออกตรงนี้นะครับหน้าจอก็ถูกเปลี่ยนไปนะครับหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ตัวเลขเอาไว้เลือกกดโทรออกนะครับแล้วก็ มีทางด้านไปหน้าย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงได้บ้างนะครับเบื้องต้นเรามาดู หมายเลขก่อนเราเลื่อนที่ปุ่มเมนูนะครับเป็น ตัวลิงที่เมนูนะครับเข้าใจว่ากดปุ๊บ0 2 4 5 นะครับ นี่เป็นการทดสอบนะครับผม ต่อมาตัวนี้ตัวย้อนหลังนะครับ น่าจะเป็นตัวเลื่อน cursor นะครับ จะไปหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวลบนะครับ พอสอบเรากดเบอร์ผิด นะครับผม นะฮะต่อมาด้านข้าง ตรงนี้ เป็น bookmark ครับ Phone Book Available นะครับ ใช้ได้แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวโทรออกนะครับ นี้เป็นฟังก์ชันด้านข้างนะครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องตัว bookmark นะครับ ว่าจะเป็น bookmark ที่เก็บไว้ในเครื่อง อุปกรณ์มือถือของเราหรือเป็นในรถ แต่ผมก็จะว่าน่าจะเป็นที่เก็บไว้ในรถของเรานะครับ น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถเก็บใช้งานได้สำหรับในการจดจำเบอร์ นะครับผม นะครับ Phone book นะฮะ ก็นี่คือวิธีการใช้งานตัวโทรศัพท์มือถือของเรานะครับผมถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนมือถือ นะครับ ก็คงต้องมาเลือกที่ device ใหม่ว่าเป็นเราจะเลือกเป็น device ตัวไหนแทนนะครับผม เนื่องจากผมไม่สามารถทดสอบอุปกรณ์ device หลายตัวพร้อมๆกันได้ นะครับผมอาจจะต้องลองให้ท่านอื่นหรือเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ มาพูดเพิ่มเติมให้ทราบว่าถ้าเราเชื่อมต่อกันหลายอุปกรณ์แล้วถ้ามีการโทรเข้ามาเนี่ย ตัวสัญญาณต่างๆ จะวิ่งเข้ามาให้เราหรือไม่นะครับ พร้อมกันหรือไม่หรือว่าอย่างไรนะครับผม